สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบจุดหกเจ็ด จุด ลดลงไป สิบเอ็ดจุดสามแปด จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ไอ ซี ที การแพทย์ ค้าปลีก การเงิน อาหาร อสังหาริมทรัพย์ ขนส่ง และก็กลุ่มธนาคาร โดยหุ้นที่ปรับขึ้นแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ ที แอล ไอ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าเป็นการเก็งกำไรจากการจ่ายเงินปันผลพิเศษของปี สองห้าหกหก ในอัตรา ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ทางด้านของ ที ที เอ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นที่มีการปรับตัวกันขึ้นมานั้นคาดว่าจะรับอานิสงส์มาจากการที่ค่าระวางเรือนั้นมีการดีดตัวกันขึ้นมา นอกจากนี้ก็คาดว่ายังได้รับเซนติเมนต์เชิงบวกหนุนมาจากการที่ราคาบิตคอยน์นั้นพุ่งสูงกันขึ้นมา ส่วนทางด้านของสีชา ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการของปี สองห้าหกหก นั้นปรากฏว่ากำไรเติบโตไปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของคามาดราคาหุ้นติดลบไป สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการของไตรมาส สี่ ปี หกหก นั้น ปรากฏว่ากำไรปกตินั้นต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ โดยหดตัวไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q ทางด้านของ ซี ซี อี ที ราคาหุ้นติดลบไป สิบจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการของไตรมาส สี่ ปี หกหก นั้น ปรากฏว่ากำไรนั้นลดลงไป ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ลดลงไปอีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q ซึ่งก็ถือว่าต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ ทางด้านของ เอ็กโก ราคาหุ้นติดลบไป เก้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ผลประกอบการในไตรมาส สี่ ปี หกหก นั้น พลิกมาขาดทุน Q on Q และขาดทุนมากขึ้น Year on Year ส่วนทางด้านของ ไอ ที ดี ราคาหุ้นติดลบไป เก้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยได้มีการแจ้งส่งงบการเงินของปี สองห้าหกหก ล่าช้าออกไปเป็นภายในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ